คุกกี้เหรอ เฮ้ยทำไมถือไม้ถือมือทำไมทำมือแบบนั้นนะลูกฮะทำไม
โอ้มันต่อย
สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Minecraft Deadly World กับน้องยูนิคอร์นครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ผมคิดถึงน้องเมดครับ คิดถึงน้องเมดใจจะขาดแล้วเอ้ยแต่ไม่ต้องห่วงเมื่อใดที่เราสร้างที่นี่เป็นศูนย์วิจัยเหนือธรรมชาติเสร็จแล้วเราก็จะมุ่งหน้ากลับบ้านไปหาน้องเมด เฮ้ยเราต้องวิจัยน้องยูนิคอร์นว่าเกิดมาทำไมถึงมีเขา
เธอมีเขาฉันก็ต้องไป
ว่าแล้วต้องเล่นแบบนี้ <laughs> ถ้าเราจะสร้างศูนย์วิจัยเราต้องสร้างเป็นตึกที่มันดีๆเหมือนหอดูดาว <laughs> แต่ค่ำคืนนี้ดินแดนนี้มันจะมีตัวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะเป็นสัตว์ประหลาดขนมอย่างเงี้ยถ้าโผล่มาจะกินให้เรียบเลยรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับคุณผู้ชมครับดังไปอ๋อนั่นไงเฮ้ยพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับโอ้ยโอ้ยโอ้โห skeleton คนเดิมเพิ่มเติมคือลูกธนูใหม่ <laughs> เดี๋ยวพี่หน้าตาเปลี่ยนไปนะพี่นะอุ๊ยหน้าตาเปลี่ยนไปหน้าตาเปลี่ยนไปเปลี่ยนยังไงน้องจากหล่อเป็นขี้เหร่เอ้ย ก็ไม่ drop จัดการพิเศษ drop พวกไม้ stick อะไรเหนียวๆแบบกินแล้วอร่อยอ่ะพี่โถเอ้ยที่นี่ดินแดนขนมนะพี่นะ drop อย่างอื่นก็น่าจะดีนะพี่นะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนครับคุณผู้ชมครับโอ้ยสูงเหลือเกินที่นี่ด้านล่างก็มีเป็ดเหลาเย่
ได้ยินนะให้เรียกว่าวีรบุรุษกาบกาบ
วีรบุรุษกาบกาบแกต้องเป็นขนมแกคือมัชเมลโล่ <laughs> ชื่อว่าปี๊บ
อย่าอุตส่าห์ลืมชื่อนั้นแล้วนั่นอ่ะ
ไม่มีใครลืมชื่อแกหรอกปี๊บ
ไม่ ผมไม่ชอบชื่อนี้ตั้งแต่แม่ให้กำเนิดผมมา แม่ผมก็เอาผมไปเข้าถังปี๊บ
ว่าแล้วทำไมถึงชื่อว่าปี๊บ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวผมหาหินก่อนครับ แกะที่นี่ถ้าเกิดเราตัดขนนี่จะได้สายไหมมากินไหมเนี่ยเฮ้ยอยากลองตัดขนแกะจริงๆเลยแต่ไม่มีเหล็กครับถ้าเกิดเรามีเหล็กแล้วก็ปาดิตัดไปแล้วเนี่ยสายไหม <laughs> แล้วใครจะไปรู้ล่ะทำไมอ่ะก็สายไหมอ่ะเอา โอเคถ้าพี่จะมาเส้นทางนี้ผมก็แนะนำว่าไปเล่นพวกร้านหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับรู้สึกว่าผมหิวแล้วผมลองกินมัชเมลโล่ปี๊บดูสิว่าไอ้โหเพิ่มมา
นิดเดียวเองเฮ้ยแกเนื้อแกมีคุณประโยชน์แค่นี้เองเหรอ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบแต่ถ้าเกิดเด็กๆกินผมแล้วก็ชอบชอบ
แล้วแก
ดูได้ยังไงฮะก็เด็กๆชอบกินขนมนี่นาแต่กินบ่อยๆไม่ดีเดี๋ยวฟันผุนะ
แกบอกช้าไปละ
ทำไมอ่ะ
ตอนเด็กๆฉันกินจนฟันดำหมดแล้วเนี่ยแมงกินฟันละ
ก็เรียกว่าไม่มีการเอาใจใส่ดูแลต้องแปรงฟันบ่อยๆรู้ป่ะ
<laughs> ตอนเด็กๆอะนะฉันไม่แปรงฟันด้วยปี๊บ
เฮ้ยเรียกชื่ออื่นได้ไหมอย่าเรียกว่าปี๊บมาแทงใจดำ
อยู่ดินแดนนี้นี่เฮฮานะครับ ของกินเยอะแยะ เดี๋ยวรอก่อน รอเจอเหล็กเมื่อไหร่แล้วก็แกเสร็จแน่ เจ้าสายไหม แล้วใครจะไปรู้แล้วว่าสาย เฮ้ย บอกแล้วถ้าเกิดมาสายนี้เรากลับไม่ได้ครับ ต้องเล่นให้สุด ว่าแต่ตอนกลางคืนพวกปีศาจก็เปลี่ยนแปลงนะครับ skeleton ก็มีแบบว่าเป็นแบบอะไรอยู่ตรงหน้าไม่รู้ฮะ แต่ก็ซอมบี้ต้องลองนะครับ ซอมบี้อาจจะแบบว่าโอ๊ยอ่ะพังละ ซอมบี้อาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบเป็นขนมทั้งตัวอะไรเงี้ยน่าลองน่าลองอึ๊บอึ๊บน้องยูนิคอร์นจ๋าพี่มาแล้วน้องยูนิคอร์นของพี่ โอ้ยอยู่ใกล้พระอาทิตย์ด้วยนะ เห็นนี่ชัดเจนเลยเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจผิดว่ามีพระอาทิตย์2ดวง ดวงเดียวนะครับ พระอาทิตย์นั้นครับ ดวงที่อยู่บนหน้าผากผมไม่เกี่ยวนะครับอ้าวหิวไหมยูนิคอร์น
ไม่ค่ะ
แออัดหน่อยนะ หอดูดาวรอแออัดหน่อยนะจะเก็บของก่อนครับ ของที่ไม่ใช้ก็เก็บของให้เรียบร้อยครับ เอาเก็บให้หมดเลย เนื้อยูนิคอร์นนี่ก็น่าลองเหลือเกินเดี๋ยวทำเป็นเตา เดี๋ยวเราทำเป็นเตาแล้วลองอบดูสิ จะได้เนื้อยูนิคอร์นแบบไหนกันเนาะ ถ้าไม่ว่าอะไรฉันขอเผา ปิ้งปิ้งย่างย่างเนื้อครอบครัวหนูหน่อยนะ
โหดร้าย
ดูซิว่าจะให้พลังมากน้อยแค่ไหน เอาละครับ รอยูนิคอร์นตอนนี้ต้องรอจริงๆครับ แล้วก็ไม่ โอ้โหยูนิคอร์นสเต็ก โอ้กินทีนี่บินได้หรือปะเนี่ย
เฮ้ยลองกินดูสิ
อ้าว permission granted <laughs> ยูนิคอร์นพวกเดียวกันเองอนุญาตให้กินแล้วครับ ดูซิว่าถ้าเกิดผมกินจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง เบรอ <laughs> แค่อิ่ม นึกว่าจะมีเอฟเฟกต์บินบงบินได้อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยอยากให้มีจริงๆเลย ไปเดี๋ยวเราออกไปตัดไม้กันครับ หินเรามีพอสมควรแล้ว เราก็ตัดมาเสียงอะไร ใครมาปลุกปลุก ปลุกปลุกอ๋อ อยากอยู่ด้วยก็ไม่บอก ดูซิว่าที่นี่เจ้าปี๊บเนี่ยมันกินอะไร ดูซิว่ามันยังกินไอ้นี่เหมือนเดิมไหมไอ้หนู เฮ้ย มันไม่สนใจนี่ครับ แกไม่สนใจผักเหรอ
ผมเป็นไอ้นี่นะ ผมกินขนมหวานต้องเป็นของหวานเซ
เฮ้ยหรือว่าน้ำตาล sugar เป็นไปได้ว่าที่นี่ เจ้าไก่อาจจะต้องการ sugar เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ชัดเจนครับต้องการ sugar เฮ้ยเอาละป้อนผมเร็ว แป๊บหนึ่งเอา
ขอแนะนำให้รู้จักยูนิคอร์นนี่คือปี๊บ
เฮ้ยไม่ชอบชื่อนี้จริงเลย
และปี๊บนี่คือยูนิคอร์น
หวัดดีครับพี่หวัดดีค่ะ
กินซะเฮ้ย สีสันสดใสอ้าวจะถีบกันละโอเคครับเดี๋ยวไปตัดต้นไม้แป๊บหนึ่งอยู่กันได้ดีล่ะห้ามหนีไปไหนนั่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 นโชคดีนะเนี่ยเราเอา sugar มาเยอะ <laughs> เราจะได้แพร่พันธุ์น้องปี๊บ <laughs> ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์วิจัยเหนือธรรมชาติกับน้องปี๊บและยูนิคอร์นแต่ที่นี่ต้องมีการ์ดเฝ้าครับเพราะว่าอาจจะอันตรายตอนยามค่ำคืนก็เป็นได้เราจึงจำเป็นต้องมีน้องสโนวี่อีอีนะครับเพราะว่าใกล้ดินแดนหิมะนะฮะทันใดนั้นลุงพีก็เหลือบไปเห็นไข่ลอยได้ไม่ใช่
ช็อกโกแลตเอกเฮ้ย เฮ้ยแกเอ้ยเอ้ย อู้อู้อู้กุกุกากาไอ้พวกปี๊บมันนี่ครับ มัน drop chocolate egg ครับ โอ้โหตรงเรียงแล้ว
เอาละปี๊บอยู่ไซปี๊บ แก เวลา ออกไข่มาเป็นชักนัดอ่ะ
ใช่ฮะ
ขอรสวานิลาได้ป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ shop แล้วจะมาเลือกได้
<laughs> น่าจะมีท็อปปิ้งให้เลือกนะ โอเค เดี๋ยวเราออกไปหาน้องปี๊บต่อดีกว่าให้น้องปี๊บมาแบบว่าอยู่ด้วยกันในบ้านอาจจะแออัดหน่อยนะครับเอาแล้วน้องปี๊บ
ใครเรียก
โอ้โห ไข่ drop กันใหญ่เลยเอาแล้วน้องปี๊บตามมาเอาเอ๊ะลืมถือผิด <laughs> คุ้นเคย
เฮ้ยไปคุ้นเคยกับไก่ตัวไหนมาเฮ้ยบอกไว้เลยนะไก่ตัวนี้แตกต่างจากไก่ตัวอื่น
ทำไมอ่ะ
เพราะสีเหลืองและตัวหวานด้วย
จ้ะลองชิมแล้ว
เป็นไงอร่อยไหม
ไม่อร่อยเลย
เฮ้ยมัชเมลโล่เขาต้องเอาไปปิ้งปิ้งย่างๆก่อนแล้วค่อยกิน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงบ้านใครเขาสอนให้กินดิบๆเหนียวตาย
ก็จริงนะเพราะเวลาฉันดูหนังฝรั่งเนี่ยมันเอาไปแบบเสียบไม้แล้วก็ไปปิ้งปิ้งอ่ะงั้นฉันขอเอาไม้เสียบแกได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ชาย เฮ้ยเอาเร็วๆมาเร็ว
เฮ้ยเข้ามาโอเคครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับและแล้วลูกก็ออกมาเป็นไก่ปี๊บตัวเล็ก โอ้นี่ไง
มา
ถ้างั้นเดี๋ยวเราขยายบ้านแป๊บหนึ่งครับนั่นอย่าออกมาอย่าออกมาถ้างั้นเดี๋ยวเราจะขยายตรงนี้ให้มันกว้างกว่าเดิมนะครับเราจะสร้างหอคอยที่นี่นะฮะเฮ้ยแล้วก็พิสูจน์ว่าที่นี่มีอะไรอีกบ้างนะครับที่เรายังไม่ได้ค้นพบนะครับคุณผู้ชมครับมันต้องมีอีกหลายดินแดนเลยที่เราต้องค้นพบปะโถเอ้ยเฮ้ยแต่ยังไงซะภารกิจของเราคือต้องสร้างหอดูดาวเอ้ยหอนั่นแหละหอนั่นแหละ หออะไรวะ วิจัยเหนือธรรมชาติก็จะนึกได้ต้องไปตัดหลายเทค โอเคแหมยังไม่ได้ขึ้นโครงข้างบนเลยนะเนี่ยมืดละแป๊บเดียวจริงๆครับเฮ้ยแต่รู้สึกชอบกับไม้สีชมพูมากเลยครับมันได้ใจอ่ะเฮ้ยโลกใบนี้เป็นสีชมพูแล้วสีชมพูค่ำคืนแบบนี้เดี๋ยวเราขุดลงไปด้านล่างดีกว่าครับทำเป็นบ้านใต้ดินห้องใต้ดินอะไรก็แล้วแต่ให้พวกสัตว์พวกนี้อยู่นะครับผมเฮ้ยหนูจะโดดไปมาสิแม่กำลังขุดอยู่เฮ้ยจริงๆเลยปะโถเอ้ย โอเคเราสร้างเป็นห้องเรียบร้อยเอาลงมาลงมาอยู่ในคอนเอ๋ยเอ้ยลงไม่ได้ติดหัว <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมครับผมได้ยินเสียงซอมบี้ต้องออกไปดูหน่อยแล้วว่าซอมบี้ที่นี่หน้าตาเป็นอย่างไร เอาหน้าตาเดิมๆนี่ same same nothing happen เลยแกนะปะโถเอ้ยรู้ไหมอ๋อ drop เสื้ออีก <laughs> ฉันมีเสื้อกระดองเต่าแล้วขอบคุณโถเอ้ยนึกว่าซอมบี้ที่นี่จะเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแค่ skeleton ครับปะโถเอ้ยจริงๆเลยนะเนี่ยนะ อยากเห็นอะไรที่มันแปลกใหม่กว่านี้ มีไหมตัวใหม่ๆอ่ะตัวใหม่ๆอ่ะมีไหม ไม่ใช่ตัวเก่าๆมาอยู่ได้เบื่อเอาแบบตัวที่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการอะไรอย่างเงี้ยจัดการ2วันก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยมีไหม อย่าไปท้าไปเดี๋ยวโผล่มา โอ้นี่เราก็ขุดจนลึกพอสมควรเลยนะเนี่ยนะความหิวก็เพิ่มแล้วครับไปถ้างั้นเดี๋ยวเราขึ้นดีกว่าครับเร็วๆๆขุดให้พังเลยแล้วกันเอาพังพังพังเร็วๆพังพังพังโอเคพังแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราต้องไปทดสอบการกินไข่หน่อยแล้ว <laughs> เรื่องจริงไข่มีชีวิตและมีลมปราณนะครับแต่นี่ในเกมนะครับแยกแยะนะครับผมดูซิว่ากินแล้วจะเพิ่มประสิทธิภาพอย่างไรบ้าง2อันเอง2อันเองปะโถเอ้ยไปถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งครับพักเรื่องการสร้างบ้านแป๊บหนึ่งออกไปหาดินแดนสโนหิมะก่อนครับ <laughs> ดินแดนหิมะนั่นแหละถ้าเกิดเราเจอฟักทองเมื่อไหร่แล้วก็น้องสโนวี่ก็ถือกำเนิด เป็นไรจ๊ะร้อนร้อนร้อนเหรอจ๊ะร้อนเหรอจ๊ะอยู่ในดินแดนหิมะร้อนเด็ดเด็ดเด็ด โอ้เอาโผล่มาจากไหนเนี่ยโอ้โห โอ้โหโผล่กันมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ต้องเอาไฟมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ต้องเอาไฟมาก็ได้ปะโถเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาต้องลงไปอัญเชิญหน่อยซะละฮะมีไอ้ตัวโอ้เยอะเหมือนกันอันนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ระเบิดกันเป็นทอดๆโอ้ โอ้โห ฮัลโหล ฮัลโหล anybody home โอ้เห็ดเต็มนะครับ ไฟหมดแล้วฮะ โอ้ยน่ากลัวจริงๆที่นี่ โอ้ถ้ำลึกมากครับไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาผจญภัยนะตัวเอง ฮะเจอสีกูครับโอ้โหเฮ้ยหวัดดีที่นี่มี Wi-Fi เหมือนกันเนี่ย
ใช่
เฮ้ยถ้าเกิดเจอสีกูแสดงว่าพี่เกาะก็ตายแล้ว พี่เกาะอยู่แล้วเนี่ย สีกูบอกหน่อยพี่เกาะอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่อยู่ตอนนี้แหละ
ตายแล้ว อุตส่าห์จะหนีห่างจากพี่เกาะ เราก็ต้องเจอครับที่ไหนมีสีกูที่นั่นมีพี่เกาะครับ เจอโอ้ โห บาลักคักเลย ตัวอย่างใหญ่ครับปูโอ้โหปูอย่างใหญ่เนี่ยโอ้โหใกล้แม่น้ำจริงๆด้วยครับปูใหญ่มากฮะโอ้โห ที่นี่ พี่เกาะแน่ๆ <laughs> พี่เกาะแน่ๆครับ เฮ้ยถ้ามาไกลนี่ก็เดี๋ยวหลงแล้วเนี่ยไม่เป็นไรเรามีไอ้นี่อยู่ มีดิน mark จุดไว้อยู่เฮ้ยกลับดีกว่าฮะเดี๋ยวหลงครับไว้ค่อยมาใหม่แล้วกันนะฮะเฮ้ย โอ้ทันเนี่ยกลับบ้านมาทันมากเลยโถ่เอ้ยนึกว่าจะเจอฟักทองแล้วก็พี่เกาะแต่ดีแล้วที่ไม่เจอพี่เกาะเฮ้ยอยากไปประจนภัยอีกทั้งนั้นเดี๋ยวมืดแบบนี้ก็ลองดูหน่อยแล้วกันถ้างั้นเดี๋ยวเราเตรียมของก่อนครับโอเค น้องๆหนูๆไก่ทั้งหลายอ้าวหายไปไหนกันหมดอ๋ออยู่ด้านล่างกันหมดอ่ะโอ้โห อยู่กับยูนิคอร์นแล้วแสดงว่ารักกันมาก นี่เดี๋ยวฉันไปข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวมานะ
ค่ะ
ดีมากดูแลกันดีๆล่ะ
ค่ะ
เฮ้ยคิดถึง mate ที่บ้านจริงๆเลย มืดแบบนี้ต้องลองไปดูครับ Let's go let's go let's go ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะฮะไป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  ไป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  ลำบากอีกแล้ว แต่ละทางนี่ก็ทางลงนี่อลังการเหลือเกิน คิดถึงถังน้ำมากเลยตอนนี้ ปักไฟก่อน เฮ้ยจะ ลงทีชีวิตเปลี่ยน <laughs> ได้กลับไปหาเมดเลยอะ โอเคครับอุ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวคุกกี้เหรอ คุกกี้เหรอ คุกกี้ขนมขิงเหรอ เฮ้ยทำไมถือไม้ถือมือทำไมทำมือแบบนั้นนะลูกฮะทำไม
โอ้มันต่อยคุกกี้แกนี่ไม่ดีเลยนะโอ้โห
นี่แกโอ้ candy corn โอ้ โอ้เอาไว้ปลูกอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่เสียงอะไรไม่รู้ครับเฮ้ยนี่คุกกี้คุกกี้โอ้โหคุกกี้คุกกี้แกน่าจะเป็นคนดีนะ เกมไม่น่าจะทำแบบนี้โอ้โหวิ่งมาตบเลยครับนี่ไม่เพียงแค่ drop candy corn อะไรไม่รู้ด้วยฮะดีเลยคุกกี้แกมาเยอะๆเลย พูดไปเฮ้ยหรือว่าเราพูดไปครั้งที่แล้วมันมาเลยครับคุกกี้เอาแบบตัวที่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการอะไรอย่างเงี้ยจัดการ2วันก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยมีไหม อย่าไปท้าไปเดี๋ยวโผล่มา <laughs> ไปเราต้องลองไปสำรวจให้หมดครับเผื่อจะมีอะไรที่ พิสดารมากกว่านี้โอ้ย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 แต่ละทางโอ้โห โอ้โหแกโอ้ยมากันเยอะเลยโอ้ยคุกกี้ โอ้โห ไม่น่าพูดมาครั้งที่แล้วไง พูดไปมาเลย มาเฉพาะตอนกลางคืนนะครับคุกกี้นะฮะ ต้องระวังเป็นอย่างดีครับ ห้ามตายเด็ดขาด เสียวมากเลยครับ เสียวว่าคุกกี้จะทำไม่ดีไม่ร้าย ผมไม่รู้ว่าคุกกี้จะเกิดที่ไหนบ้างนะครับ แต่ก็หวั่นๆเหมือนกันฮะเดินเดินอยู่โดนคุกกี้ตบ ตัวผมกับคุกกี้นี่คนละไซส์กันเลยนะมันไม่มีความน่าเกรงกลัวอะไรกันเลยนะฮะแกต้องเกรงขามใช่ไหม เราออกจากดินแดนแล้วครับ ต้องอย่างนี้ โอเค โอ้ยน่ากลัวจริงๆขนมคุกกี้เนี่ยอันตรายครับอันตรายก็หวังว่าดินแดนที่เราจะไปนี้สำรวจนี้ น่าจะมี ฟักทองให้เราได้เห็นได้ดูเฮ้ย เฮ้ย อีกแล้วเหรอดินแดนมรณะอีกแล้วเหรอไม่เอานะไอ้โครงกระดูกไม่เอานะ น้ำดำมาแต่ไกลเลยเนี่ยโอ้ยซอมบี้มาซอมบี้มาโอ้ยโอ้โหไม่เอานะ โอ้โหดูครับคุณผู้ชมครับเจออีกแล้วครับโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว แต่มันไม่
เฮ้ย มันไม่ใช่นี่นาโอ้ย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 กระตุกกระตุกโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกจัง โอ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่น้ำดำธรรมดาครับมันดำแบบพิลึกกึกกือครับเฮ้ยนั่นนี่ดินแดนอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเจอญาติโอ้โหมาทั้งโคโดโมะมาทั้งเอ้ย stop stop เดี๋ยวโอ้คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนไม่รู้ฮะเป็นดินแดนพิลึกกึกกือมากเลยครับ แล้วก็โดนผีโคโดโมะได้ตามด้วยครับโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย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 เรามีโชคดีเรามี ไอ้ตกใจ นึกว่าเล่นเกมผี ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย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 เดี๋ยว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 ค่อยๆคุยค่อยๆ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 คุย เฮ้ยนี่ดินแดนอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ย นั่นอีก เฮ้ยผมอยู่ท่ามกลางดินแดนพิลึกกึกกือ นี่เป็นความประสบความสำเร็จของศูนย์วิจัยของเรา ผมLeePunggนักวิจัยเหนือธรรมชาติ กับเกาะอันสุดยอดแปลกใหม่ดินแดนแปลกใหม่เราได้ค้นพบ2ดินแดนด้วยพร้อมกันครับในเวลาเดียวกันแล้วก็ฟักทองครับ แต่รู้สึกว่าเวลาเราหมดแล้วฮะเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีต้องอยู่ที่นี่โอ้ยอยู่ที่นี่ครับต้องอยู่ที่นี่แป๊บหนึ่งครับ เฮ้ยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปยังไงซะก่อนที่เราจะจากกันไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจโดนใจลุงพีก่อนครับได้ขึ้นก่อนแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งโอเค และผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจโดนใจลุงพีนั่นคือน้องมาสเตอร์ได มาสเตอร์ไดเขาตอบว่าดินแดนที่เรานั้นเฝ้าใฝ่หาของนานาไม่จำเป็นต้องมีครบขอเราเพียงมีเพื่อนมิตรสหายเคียงข้างกายผ่านภัยที่ประสบเพื่อนจริงร่วมทุกข์สุขพร้อมร่วมรบดินแดนนั้นคืออิสระอันแท้จริง เอ๊ะมันเป็นกลอนใช่ไหมสุดยอดมากนะครับแต่ชื่อมาสเตอร์ได พอๆกับ part ที่แล้วเลย ขอแสดงความยินดีกับน้องมาสเตอร์ไดด้วยนะครับ19 Glory นะครับได้มาอยู่ที่นี่นะฮะโอ้โห18 อยู่ที่ดินแดนขนมที่นี่อยู่กึ่งกลางเลยเว้ยเฮ้ยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นโปรดติดตามได้ใน Minecraft Deadly World นะครับลุงพีจะค้นพบอะไรอีกนะครับจะเจอตัวอะไรไหมดินแดน2ดินแดนนี้คือดินแดนอะไรเอาไปว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างนะครับผมแล้วอย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมด้วยเอา fan art ขึ้นมา สวยงามถ้าใครสนใจอยากวาด fan art ซีรีส์นี้ก็สามารถส่งมาได้ที่นี่เลยครับลิงก์ด้านล่างนี้เลยฮะ Facebook ลุงพีนะครับโอเคฮะไปแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้ยมาละมาแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากร่วมสนุกแบบนี้อย่าลืมติดตามช่วงท้ายรายการนะครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ คำถามวันนี้ถามว่าน้ำอะไรสะอาดและบริสุทธิ์ใครตอบได้ใครตอบดีลุ้นรับเป็นผู้โชคดีนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย